สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบ๊ทก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาดูจิ้งหรีดกันนะ วันนี้ก็จิ้งหรีดอายุได้ 41 วันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ นี่ค่ะจิ้งหรีดวันนี้ก็อายุ 41 วันแล้วนะคะ ก็เริ่มไม่ทานอาหารค่ะทุกคน เมื่อวานโบ๊ทก็เลยแบบเริ่มให้ฟักทองไปนะทุกคนวันนี้ก็ เอาฟักทองมาให้จิ้งหรีดนะคะ เหมือนเดิม นี่ทุกคน จิ้งหรีดก็ตัวโตนะทุกคน นี่คือนิ้วของโบ๊ทเองแล้วก็อันนี้ จิ้งหรีดนะคะ <laughs> กำลังจิ้งหรีดกำลังทานฟักทองอยู่นะคะ ทุกคน ตัวโตเยอะมาก ก็พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วค่ะทุกคนก็จะมีบางตัวนะที่แบบยังลอกคราบชานทุกคนเป็นสีขาวอยู่นะคะ นี่แต่ว่าส่วนมากก็คือแบบว่าตัวโตพร้อมกันหมดแล้วนะคะโบ๊ทก็เลย ให้ฟักทองแล้วก็เดี๋ยว พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> ดูจิ้งหรีดตัวนี้ก็เกาะบนไม้นะคะ เขี่ยลงก่อนนะ นี่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะโบ๊ทก็จะลองไข่จิ้งหรีดด้วยนะคะ ก็โบ๊ทก็เตรียม ถาดขุยมะพร้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะให้ดูนะ อันนี้ก็คือ ขุยมะพร้าวนะคะ ที่โบ๊ทเตรียมใส่ถาดไว้เรียบร้อยแล้ว ถาดก็จะประมาณนี้นะคะ สูงประมาณนี้1 นิ้วแล้วทุกคน1 นิ้วถึง1 นิ้วครึ่งนี่แหละ แล้วก็ อันนี้ก็คือขุยมะพร้าว ชุบน้ำแช่น้ำเรียบร้อย แล้วก็ปั้นหมาดนะคะ ก็ทำให้มันหมาดก็ไม่ให้เปียกเยอะนะคะ ทุกคนนี่ ก็จะเปียกนิดหน่อยนะคะ ก็ให้จิ้งหรีดเนี่ยขึ้นมาวางไข่ตรงนี้เนาะ ก็บ่อนี้บดจะใส่แค่4 ถาดเท่านั้นนะคะ ก็คือจะทำพันธุ์ไว้รอบต่อไปนะ มาค่ะทุกคนก็จะเอาถาด ขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราเตรียมไว้ให้จิ้งหรีดลองไข่นะวางนะทุกคน ก็เดี๋ยวโบทหาทำเลกันนะ น่าจะตรงนี้แหละ นี่ วางตรงนี้เลยจ้า วางตรงนี้เลย ถาดหนึ่ง วางตรงนี้ แล้วก็อีกถาดหนึ่ง น่าจะวางตรงนี้นะคะ โอ้โห นี่ เรียบร้อยทุกคน วางเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวก็ รอจิ้งหรีดขึ้นมาไข่บนถาดนะคะ วางแบบนี้ดีกว่า น่าจะง่ายดี อันนี้จะเอียงนิดหน่อย โอ้โห อันนี้แบบลองอันนี้สักนิดหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้จิ้งหรีดแบบขึ้นมาไข่ทุกคน นี่ ดูนะคะ จิ้งหรีดก็เริ่มขึ้นมาแล้วทุกคน นี่ค่ะ เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาละ สักแป๊บหนึ่งน่าจะขึ้นมาแบบ เต็มถาดแล้วนะคะ นี่ทุกคน แต่ว่าคือแบบจิ้งหรีดก็คือท้องแบบท้องแก่ทุกคนก็แบบว่าเริ่มแบบจะหาที่ วางไข่นะคะ นี่ เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ก็บดก็วางถาดรองไข่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้จิ้งหรีดไข่นะทุกคน แล้วก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ เก็บถาดไข่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะให้จิ้งหรีดนะคะ ไข่ไปก่อนนะทุกคน ก็มีแค่4ถาดเนาะ ก็น่าจะแบบแย่งกันขึ้นมาบนถาดเยอะเลยนะคะ นี่ ตอนนี้คือยังไม่เยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเต็มถาดไปเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะถ่ายให้ดูนะตอนแบบจิ้งหรีดวางไข่เนาะ ทางก็จะเอาเข็มนะคะ เข็มที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ถอยลงแทงลงไปตรงขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ ก็จะเริ่มหาที่แบบวางไข่นะทุกคน นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้ ก็แบบถอยก้นลงมานะคะ เยอะมากเลยทุกคน จิ้งหรีดนะ ก็ ลองไข่ไว้ทำพันธุ์ต่อไป รอบหน้านะคะ เราก็ไม่ต้องแบบไปซื้อ ไข่ อีกนะคะ ก็คือทำพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ มาดูกันนะว่า ถาดรองไข่ที่เรา วางไว้นะคะ จิ้งหรีดจะไข่เยอะไหมนะคะทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามดูอีกทีนะคะ